สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เอาคลิปนี้ก็มาอยู่กับจอร์จมหามึนนะครับ ดูมันจะทำอะไรของมันนะครับ คลิปนี้
น้ำไม่เย็นครับ สปอนเซอร์ไม่เย็น
นะ
อยากกินเย็น
น้ำเจ้าของนาให้ครับ มาเกี่ยวข้าว เอานี่ก็เป็นนาแช่มนะครับ แช่มเกี่ยวเองเลยนะครับ จอร์จก็เอา บอกว่าซื้อน้ำไม่เย็นมาให้เขา เขาจะทำยังไงเอาไปดูเขาครับ
ๆไม่เย็น น้ำใน
เกี่ยวติ๊กหน้าเองจับตุ้ยสบอง โอ้ โยนลงน้ำเลยครับ สูตรไหนของเขา บอกซื้อน้ำไม่เย็นมาครับเขาจะทำให้มันเย็น มัดไว้ก่อน เอาขวดมัดเชือกครับแล้วก็โยนลงสระเลยครับ โอ้โห ประมาณกี่ชั่วโมงจะได้กินเนี่ย เย็นแล้วเหรอ
ยัง
เดี๋ยวถ้ามันหลุดน่าจะอดกินนะเนี่ย ให้ไปงมหาเลย เรียบร้อยครับ
จบ
จะลอยไหมเนี่ย
มันจะ
เขามัดเชือกไว้ครับ เดี๋ยวมารอดูผลนะครับประมาณสัก2 ชั่วโมง ว่าจะเย็นให้ไหม นี่เลย โจทย์มหามึน มันต้องหาเรื่องให้ด่าทุกวันครับไม่ขับรถตกนาก็ตกอะไรสักอย่างหนึ่ง โอเคเดี๋ยวมารอดูผลครับ นี่ครับแช่มเกี่ยวนาตัวเองครับให้ขึ้นเกี่ยวเองเลย อยากได้แบบไหนก็เกี่ยวเอานะครับ เดี๋ยวผมจะนอนรอแล้วนะครับ แช่ม มาดึงน้ำแล้ว เย็นไหม จอดแช่ไว้2 ชั่วโมงแล้ว
เกียนะ
นี่ไง ไม่เห็นจะเย็นเลย เอามาชิมดูสิ
อาจารย์แม่ได้
เอาชิมดูเย็นไหม เย็นไหม
เย็นนิดหนึ่ง
ไม่เย็นนิดหนึ่ง สูตรอาจารย์จอด โอเคสรุปว่าเย็นอยู่ครับนิดหนึ่งแคมบอก ตอนนี้ก็เปลี่ยนสายพานอยู่ครับ แชมขับทีไรจอดทุกทีเลย